นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ โอ้ขอบคุณมากมากครับ โอ้ถ้ารู้อย่างนี้ร้องลูกทุ่งไปตั้งนานแล้วนะครับ โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาขอเสียงอีกทีหนึงแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ผมกันนภัทร อินใจเอื้อนะครับผม ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ ได้มาร่วมในคอนเสิร์ตนี้นะครับ ราชนารีสดุดีเจ็ดสิบพรรษาอะไรนะฮะ รอกว่าในทีวี อ๋อ ทีวีอาจจะเวลาเข้ากล้องอาจจะขยายขึ้นนิดนึงใช่ไหมฮะ ครับ ก็ดีใจที่เจอทุกคนนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นก็เป็นคอนเสิร์ตที่ต้องบอกว่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ วันนี้มีหลายบทเพลงที่ทุกท่านได้ฟังไปแล้ว แล้วก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่กองทุนพัฒนาสื่อนะครับ แล้วก็ความความพิเศษที่ทุกคนได้มาเจอกันรวมถึงได้มีศิลปินที่อนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยแล้วก็ลูกกรุงแบบนี้ อย่างเมื่อสักครู่นี้เป็นแฟนๆน้องไรอันใช่ไหมฮะ เยอะมากๆเลยนะครับผม เราเองก็เป็นกรรมการโกลเด้นซองแต่ว่าก็ติดตามรายการอื่นๆด้วยนะครับ ก็ก็เห็นเด็กๆที่มีความสามารถเด็กๆที่อนุรักษ์เพลงลูกทุ่งลูกกรุงก็รู้สึกดีใจที่บทเพลงเหล่านี้ยังคงอยู่กับคนไทยอีกนานแสนนานแน่นอนนะครับ เอาละเพลงต่อไปนะครับแดนเซอร์เต็มขนาดนี้ขออนุญาตเพลงเร็วสักเพลงได้ไหมครับ เพลงนี้ใครอยากเต้น